Let's not do it the right way. Before entering someone else's house, first knock. Okay. Well done. Yay! Lunchtime! Wash your hands first. Okay.
ยิ้มได้แล้ว น้องพลอยยิ้มแต่ว่าน้องเพชรยังสะสะอยู่
Wash your hands before eating.
เพชรกำลังจะดีแล้วกินยาพร้อมกันนะคะกินข้าวมันไก่ พอกินข้าวมันไก่แล้ว ข้าวเขาก็กินปกตินะคะเขากินได้อยู่ นมเขาก็กินได้ โอ้ยเย็นไหมลูก เย็น <laughs> เย็นเพราะว่า เดี๋ยวเช็ดยายเช็ดให้นะ อันนี้เช็ดรอบสองแล้วด้วยนี่ รอบแรกไปแล้วมั้งหัน อันนี้รอบสอง เช็ดด้วยกันนะคะ มาเช็ดให้เต้าแฝดด้วยกันด้วยจ้าคุณย่าคุณยายคุณน้า มาส่งกำลังใจให้หนูหน่อย ส่งกำลังใจให้หนูหนูจะไปคลินิกตอนเย็นนี่แหละยาหมดว่าเป็นยาเมดได้ลืมเอายาอยู่ในรถ ยาอยู่ในรถตู้น้ำอีแม่ อีแม่ไปอุตรดิตถ์แล้ว ลืมเอายาลงรถ
You need to behave
เมื่อแรงก็เลยต้องไปกินยา อัน คลินิกอีกแล้ว เพราะว่า ยาลดน้ำมูกไม่มีมีแต่ยาให้กินแต่ยาแก้ไข้นะคะ มันติดรถคุณแม่ไปด้วย สักหน่อยหนูก็จะง่วงนะคะหนูก็จะนอนนะคะ เช็ดขาก่อนนะคะ คนนั้นเช็ดไปแล้ว คนนั้นเย็นแล้วแต่ว่าคนนี้ยังไม่ได้เช็ด ก็เลยมาเช็ดคนนี้ต่อนะคะ
My mirror! What a mess. It's not
สวัสดีตอนเช้าล้างหน้าเช็ดหน้าก่อนลูกจิ๊
I'm sorry.
จ้ะ เย็นไหม เย็นไหมคะ เย็นไหม เย็น เขาบอกว่าเย็น หาวว่ามีแห้ง แต่ก็ดีขึ้นนะคะนี่คิงเย็นแล้วนี่
Need to ask permission
ให้ดูแบบที่ฝรั่งเขาพูดฝรั่ง no no no
Oliver,
I was หนูเรียนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ อ๋อขอบคุณดาว50ดวง ส่งดาวเป็นกำลังใจให้หนูด้วยหายไวๆนะคะเต้าแฝด เล่นคือเก่าพี่น้องกินคือเก่าปกติเมื่อหนาห่านคือเก่าเมื่อคืนนี่ข้างหนาห่านค่ะขนาดขี้มูกไหลจากจาก อดบ่ได้ได้ยินเสียงเพลงนี่ ห้ามกับว่าอยู่ มิแต่ไปไปไปอย่างเดียว ก็เลยพาออกไปหน้าเวที เช็ดแท็กซี่ก็ลงอยู่ เดี๋ยวจะไปเช็ดคนนั้นต่อ แล้วไงดาวมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาวให้หนู2คนนะคะ อันเด็กน้อยผู้ลางคนเช็ดหน้ามึงสิไห้เด้เด็กน้อย2คนที่บ่ไห้เด้
Should leave on time.
เปิดลุกขึ้นละ ลุกขึ้นแล้วนางหนึ่ง นางหนึ่งลุกขึ้นแล้ว ยายเช็ดให้แล้วเย็นแล้วนะ ว่าหันนางน้ำตาไหล มาหอดขอนแก่นแล้วก็มาดูดฝุ่นกับมินี่บีผู้ละคนแล้วก็เฮ็ดแล้วเก็บบ้านเรียบร้อยแล้ว เอาว้ายพาไดโนเสาร์หล่นลงมาแล้วเอา เอาขวดนมหมดนี่ล่ะคือว่าถิ่มแน่
โต
โอ้ยยังอะลูก เอาขี้รถอ๋อ จบ เสากัดไปอย่างก็ได้มันหันกัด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 คนหนึ่งทิ้งห่อนขึ้นเนาะ สิมันเดียดดัดเดียดดัดอะไร กัดกัด เอาบ่มีแห้ง ยายเช็ดมือให้นะยายเช็ดมือให้ดู เช็ดมือให้นะคะ ยายเช็ดมือให้นะ มือให้นะคะ เช็ดมือให้นะคะลูก เดี๋ยวยายเช็ดหัวให้ก่อนเด้อ ได้ยุง3ตุ่มไปนอนสารคามบ้านยาได้ยุงมาอีกแล้ว นอน3ได้ยุง3ตุ่มเลย ยุง3ตุ่มเลย หน้าผากเลย น้องเพชร คิ้ว หน้าผากคิ้ว พี่พลอยไม่ได้ได้แต่น้องเพชร เอบีไม่เห็นยุงเอบีตาไม่ดีนะคะ เอบีตียุงไม่ได้นะคะ มาก็แน่ มาทางนี้เลย เห็นไหมพี่พลอยเย็นแล้วนี่ พี่พลอยเย็นแล้วนี่ เห็นไหม มาเอาเพชรมา เพชรมา เพชรมาหน่อย เพชรมาหน่อยเอาใครกัดเนี่ย ใครกัดอันนี้นี่ ออกหมดเลยนี่ ใครกัด โอ้ยด่าผู้ใดนี่ ว้ายด่าผู้ใดนี่โอ้ยด่าผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่แม่ น้องเพชรตั้งแม่ ยายเช็ดขาให้ก่อน ขาให้ก่อน ขาให้ก่อน โอ้ขาข่อยจะใส่กล่องเจ้าละ อยู่ตากับซัมซุง ตาเรียกกลับบอกว่าฝนไม่ตก ตาไปเอาปุ๋ยใส่อ้อย ตาไปไถเห็น ตาไปไถเห็น ให้ เอาอ้อยใส่หัวตะกู้มันเมื่อวานนี่ กู้มันออกแล้วแล้วไปเคลียร์เงินให้คนงาน นี่ล่ะกะสิ แรงตามาจังสิให้ตาพาไปหาหมอ จักแรกอ่ะ จักแรกเปียก จักแรกก็ได้เอ้ย เอาไปไหนไปไหน ไปไหน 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 เบิ้งผีให้ นางเทียนทีดีอยู่ ว้าวขนม โดนัท โดนัท ขอ โอ้เสียงไหม เสียงขอโดนัท ขอติด พอละ ค่ะ ไปละบอ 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 ติงคิงได้แล้วพี่น้อง ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ขอบคุณนะคะ เอาเสื้อผ้ามาอวดหน่อยใครส่งเสื้อมาให้หนูนะ น้าอะไรนะ ส่งเสื้อมาให้หนูขอบคุณนะคะ บอเอลค่ะพี่น้อง ขนาดไข่เลยนี่ บ่ไปหาหมอบ่เสียเงินบ่แล้วดอก ซื้อยาคลินิกคือสิบ่แล้วดอกข่อยว่า ซื้อยาน้ำลานค่ะ ยา
We have to catch the bad bunny and
โอ้มามาโอ้ยายเอาให้ มามานะ เอายายไปเอานมก่อน ยายไปเอานมก่อนนะเอานี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาเข้ามา โอเคนอนแล้วไปให้น้องเนาะยายมาให้น้องก่อนเออ
You're under arrest for stealing Easter eggs. Come on! Tell me where the Easter eggs and then I will let you out.
With this map, you can find all the Easter eggs.
Come on. Uh-huh.
โอ้ไหมลูก โอ้ไหม นี่ไงชุดสวย
Yes.
นี่
We found some Easter eggs.
สวยไหม น้องเพชรสวยไหม น้องเพชร น้องเพชร เพชรจ๋า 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 พี่น้องพี่พลอยสวยไหมลูก โอ้ย
Red. Blue.
นี่ค่ะ
Ready.
สวยมากขอบคุณนะคะ
Let's go to the
เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ เพิ่งมาถึงค่ะ เพิ่งมาส่งเดี๋ยวนี้เลย
Second point.
ขอบคุณนะคะ
I'm sure
น้องแฝดจะใส่ไปปิดวงคุณพ่อหรือเปล่านะชุดนี้นะ
Wow! Pink. Yeah! Blue. Blue. Purple.
หล่นไหนนะเมื่อกี้นี่
Red. Violet. Oliver, you're correct. Yay! Finish. This was fun. Let's hurry to the third point.
ยายก็ง่วงนอน ยายก็ไม่ได้นอน คนไข้ทั้งสองมันก็ไม่ได้นอนโอ้มามานะใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นัวไหมนัวไหมนัวนมไหมลูก แล้วยายให้
Hello.
จ้า เอามาแล้วค่ะ
Green.
บุรุยมาแล้วค่ะ เอาบุรุยมาแล้วค่ะ เอาบุรุยมาแล้วค่ะ บุรุยมาแล้วค่ะ อุ้ย จ๋อ
Orange.
มาแล้วค่ะ